พระเอกพบรูปถ่ายของนางเอกที่เป็นอาสาสมัครสถานพักเลี้ยงสัตว์โดยบังเอิญ เขาจำได้ทันทีว่าคือหลินเฉิน ขณะประชุมสปอนเซอร์รายการใหม่ ทีมงานกำลังนำเสนอภาพดาราที่จะเข้าร่วมรายการ ระหว่างนั้นมีโฆษณาช็อกโกแลตที่นางเอกรับเป็นพรีเซนเตอร์ พระเอกเห็นก็ถามว่าเธอชื่ออะไร ลู่เฟิงตอบว่าหลินหว่านเป็นดารา no name คนหนึ่ง พระเอกแปลกใจที่หลินหว่านคนนี้บุคลิกคือนางเอกชัดๆ ดังนั้นเขาจึงวางแผนที่จะได้พบกับนางเอกโดยตรง ด้วยการมาแทนเจ้าเซินเพื่อเซ็นสัญญาคู่รักกับเธอ ตัดภาพมาที่ห้องอาหาร พระเอกมาช่วยนางเอกจากเถ้าแก่หลิวได้ทัน เธอเมาจัดจึงถามพระเอก รู้ว่าเธอคือหลินเฉินตอนไหน พระเอกเห็นครั้งแรกก็รู้แล้ว เถ้าแก่หลิวโดนเตะลงไปกองที่พื้น พระเอกไล่ไปให้พ้นอย่ามาให้เห็นอีก และอุ้มนางเอกออกไป นางเอกตื่นขึ้นมาก็ยังรู้สึกปวดหัว และจำได้ว่าพระเอกมาช่วยไว้ หลังจากนั้นก็จำอะไรไม่ได้แล้วหลิวเหยียนเข้ามายื่นกระดาษที่เขียนคำว่าขอบคุณให้ แม้จะเป็นศัตรูกัน แต่เรื่องนี้ก็ต้องขอบคุณนางเอกที่ช่วยไว้ นี่เป็นเพียงการสงบศึกชั่วคราว เพราะยังไงเธอก็เกลียดนางเอก และพร้อมจะเล่นงานกลับทุกเมื่อหากมีโอกาส นางเอกพบกับพระเอกโดยบังเอิญในลิฟต์ จึงขอบคุณที่เขามาช่วยไว้ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ พระเอกต้องการเช็คว่าเธอจำเรื่องเมื่อคืนได้ไหม นางเอกร้อนตัวกลัวจะโดนทวงเงิน พระเอกจึงถอนหายใจที่เห็นเธอจำไม่ได้ เมียเถ้าแก่หลิวมาอาละวาดตบหน้านางเอกที่โรงแรม หาว่าเป็นเมียน้อยสามี นางเอกตบกลับและบอกว่ายังไม่ทันได้แจ้งความเถ้าแก่หลิวข้อหาลวนลาม แต่เขากลับสร้างเรื่องมาแว้งกัดถึงที่นี่ เมียเถ้าแก่หลิวยกรูปถ่ายมาเป็นหลักฐาน นางเอกเถียงว่าพวกเขาเก็บมือถือของเธอไปหมด ทำให้เธอไม่มีหลักฐานมาแย้งได้ จึงขอให้นักข่าวไปถามหลิวเหยียนที่อยู่ในเหตุการณ์อีกคน แต่หลิวเหยียนไม่อยากเจอนักข่าวจึงปฏิเสธว่าไม่สบาย นางเอกไม่มีทั้งพยานและหลักฐาน จึงด่าว่าหลิวเหยียนตัวแสบ ข่าวนางเอกเป็นเมียน้อยกระจายในโซเชียลอย่างรวดเร็ว ผู้จัดการจึงขอให้เธอหยุดเถียงและรีบออกไป พระเอกเข้ามากู้สถานการณ์ บอกตนสามารถเป็นพยานในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ได้ เพราะอยู่เป็นเพื่อนนางเอกที่เป็นแฟนตน แล้วก็จูบนางเอกโชว์ให้นักข่าวดูซะเลย เมียเถ้าแก่หลิวไม่เชื่อว่าทั้งสองเป็นแฟนกันจริง คงจะทำเพื่อแก้ข่าวให้นางเอก และยังยืนยันว่ามีภาพเป็นหลักฐาน พระเอกแก้ตัวแทนว่าไปเอาภาพจากมุมที่จงใจใส่ร้ายนางเอกมาทั้งนั้น อยากจะพิสูจน์ก็ต้องเอาภาพถ่ายทั้งหมดมาดู หากนางเอกอยากเอาตัวเข้าแลกจริง คงไม่ทำให้คนจับได้ แล้วถ่ายภาพมาบานตะไทแบบนี้หรอก อีกอย่างเมื่อวานเถ้าแก่หลิวทำไม่ดีไม่ร้ายนางเอกก็โดนตนเตะไปหนึ่งที จนเป็นแผลที่แขน ไม่เชื่อก็กลับไปพิสูจน์ได้ เมียเถ้าแก่หลิวเจอแบบนี้ก็ไปไม่เป็น จึงปิดหน้าปิดตาแล้ววิ่งออกไป ไม่นานข่าวที่พระเอกประกาศเป็นแฟนกับนางเอกก็แพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว ระหว่างนักข่าวกำลังถ่ายรูปทั้งคู่ พระเอกเห็นชายลึกลับคนหนึ่งหน้าตาคุ้นๆกำลังถ่ายภาพนางเอก จึงดึงเธอไปกอด แล้วไล่ให้ทุกคนที่เข้ามาในโรงแรมของตน โดยไม่ได้รับอนุญาตออกไป ผู้จัดการโล่งใจที่พระเอกมาช่วยไว้ทันจากเหตุการณ์วันนี้ทำให้นางเอกรู้สึกหวั่นไหวกับพระเอกจือเหยียนเห็นข่าวและภาพที่พระเอกประกาศว่านางเอกเป็นแฟนก็รีบแจ้งไปหาเธอ เพื่อจะถามว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่พระเอกก็มาหานางเอกเช่นกัน จือเหยียนตำหนิพระเอกที่ทำเกินเหตุ หากจะช่วยเธอบอกว่าเป็นเจ้านาย ไม่ต้องอ้างว่าเป็นแฟนก็ได้ แถมยังจูบเธออีกด้วย แค่กอดก็น่าจะพอแล้ว พระเอกแก้ตัวง่ายๆด้วยคำว่าลืม จือเหยียนแปลกใจที่เรื่องนี้ไม่ได้มีผลกระทบกับเขา จะเข้าไปช่วยแก้ตัวให้นางเอกทำไม พระเอกแถไปว่าเพราะเบื้องหลังของเฒ่าแก่หลิว มีบริษัทเครือโรงแรมใหญ่ให้ท้ายอยู่ หากยอมให้เขาใส่ร้ายนางเอกในโรงแรมของตน บริษัทของเฒ่าแก่หลิวจะต้องวิจารณ์โรงแรมของตนเละแน่ แต่หลังจากที่ตนช่วยแก้ข่าวและเปิดโปงพฤติกรรมเฒ่าแก่หลิวไปแล้ว คาดว่าเขาคงไม่กล้าตอบโต้ ไม่เช่นนั้นคนจะรู้ว่าใครกันแน่ที่โกหก พระเอกวกมาถามนางเอกว่าพักนี้ไปมีเรื่องกับใครบ้างไหม จู่ๆนางเอกท้องร้องเสียงดังลั่น จือเหยียนอาสาไปทำกับข้าวให้กิน แต่พระเอกบอกจะออกไปกินข้างนอก พอดีฝนตก สองหนุ่มไม่มีใครยอมกลับไปเอาร่ม เพราะจะเป็นการทิ้งให้อีกฝ่ายได้อยู่กับนางเอก2 ต่อ 2 นางเอกจึงต้องขึ้นไปหยิบร่มเอง จือเหยียนยังคงข่มพระเอกไม่เลิก เรื่องที่เขาเพิ่งหันมาสนใจนางเอกในเวลานี้ก็ไม่ทันแล้ว และสงสัยว่าทำไมพระเอกไม่ถามเธอไปตรงๆ ว่าในจดหมายเขียนอะไรบ้าง พระเอกนึกถึงวันที่ได้รับจดหมาย เขาดักรอนางเอกหน้าโรงเรียน แต่บังเอิญฝนตก ตัดมาในปัจจุบัน พระเอกเห็นชายแปลกหน้าแอบอยู่ที่พุ่มไม้ จึงให้จือเหยียนพานางเอกไปก่อน และกำชับว่าต้องคอยอยู่ข้างเธอห้ามละสายตา พระเอกวิ่งตามชายคนนั้นไป จู่ๆเขาโทรเข้ามา เหตุการณ์ในอดีต วันที่พระเอกตามนางเอกไปท่ามกลางสายฝน เห็นสมุดนักเรียนของเธอตกอยู่ จึงรีบวิ่งตามหา คนร้ายผลักนางเอกจนสลบจึงเข้าต่อสู้ โดนคนร้ายกระหน่ำตีจนได้รับบาดเจ็บสาหัส พระเอกแจ้งความไว้ก่อนแล้ว พอตำรวจมาถึงจึงจับกุมตัวไว้ได้ มาวันนี้ชายคนนั้นออกจากคุกและปรากฏตัวอีกครั้ง คนร้ายสูญเสียนิ้วมือและโทษว่าที่ต้องติดคุก5 ปีก็เพราะพระเอก พอออกมาคิดจะใช้ชีวิตใหม่ แต่พบว่าแม่ป่วยตายไป เมียก็หนีหาย ส่วนลูกชายก็ฆ่าตัวตายอีก สูญเสียทุกสิ่งไปหมด ในโลกนี้ไม่มีที่ให้อยู่อีกแล้ว วันนั้นตนก็แค่ดื่มเมาไปหน่อย หากไม่ใช่เพราะพระเอกแจ้งความก็คงไม่ต้องถูกจับ แต่ตำรวจก็ทำได้เพียงฟ้องตนในข้อหาทำร้ายร่างกายไม่ใช่ข่มขืน เพราะสาวน้อยคนนั้นก็ไม่กล้าแจ้งความ เดิมทีก็คิดจะอยู่ใช้ชีวิตไปวันๆ แต่ได้เห็นโฆษณาในทีวีที่มีหน้านางเอก ก็คิดจะไปฆ่าเธอเพื่อแก้แค้น แต่ปรากฏว่าผิดคน ได้เห็นภาพพระเอกและนางเอกในทีวีก็จำได้ว่า เขาคือเด็กที่แจ้งตำรวจในครั้งนั้น คนหนึ่งเป็นประธานบริษัท ส่วนอีกคนก็เป็นดารา แต่ชีวิตของตนกลับตกต่ำถึงเพียงนี้ ตนจะยังไม่ฆ่าพวกเขาตอนนี้ แต่จะทำให้สูญเสียชื่อเสียงฐานะอยู่ในสังคมต่อไปอีกไม่ได้ จะได้รู้ถึงความเจ็บปวดที่ตนได้รับ พระเอกพยายามโทรหานางเอก แต่เธอไม่รับสาย เด็กเสิร์ฟทำน้ำร้อนหกใส่นางเอก จือเหยียนเอามือบังไว้จนโดนลวก นางเอกจับมือของเขามาดูอย่างเป็นห่วง ทำให้เขารู้สึกมีความสุขมาก พระเอกเดินเข้ามาในร้าน เห็นสองคนจับมือจับไม้ก็ชักสีหน้า นางเอกเห็นเขาเปียกมาลอกมาแลกก็แปลกใจ จึงแซงบอกว่าทำล่มหาย จู่ๆมีแฟนรายการจำนางเอกกับพระเอกได้ จึงจะขอถ่ายรูปกับคู่รักหลินลู่ไว้เป็นที่ระลึก พระเอกมาส่งนางเอกถึงบ้าน แต่ก็ไม่ยอมกลับไป เขารู้ว่านางเอกอยู่คนเดียว จึงถือวิสาสะค้างคืนที่นี่ อ้างว่าดึกแล้วไม่มีรถกลับแถมฝนตก เมียคนขับรถก็ไปคลอดลูก นางเอกแนะให้ไปพักโรงแรมข้างๆ แต่พระเอกตั้งแต่โตมายังไม่เคยพักโรงแรมอื่นมาก่อน ไม่ว่ายังไงนางเอกก็ไม่อาจให้เขาพักที่นี่ได้ เพราะมีแค่ห้องเดียว พระเอกยกสัญญา100,000 หยวนมาอ้าง ทำให้นางเอกยอมให้เขาอยู่ที่นี่ทันที แถมยังชงชาให้อีก หันไปเห็นเขาเดินไปในห้องก็นึกขึ้นได้ว่า ในนั้นมีรูปเธอกับหลินหว่านอยู่ พระเอกเห็นก็บอกว่าที่แท้นางเอกมีฝาแฝดที่เหมือนกันอย่างกับแกะ จู่ๆพระเอกเกิดหน้ามืดเพราะมีไข้ นางเอกจะช่วยพยุงไปนั่ง แต่กลับทำพระเอกหัวโขกกำแพงไปหลายโป๊ก จนตอนนี้ไม่รู้จะเจ็บตรงไหนก่อนดี พระเอกนอนที่โซฟานอกห้อง ตกดึกฟ้าร้องเสียงดัง นางเอกตกใจตื่นจึงลุกขึ้นมาดูพระเอก เธอจ้องมองหน้าเขาและคิดถึงชีวิตม.ปลายที่แอบรักเขาข้างเดียว แล้วก็สงสัยว่าทำไมจู่ๆเขาถึงย้ายโรงเรียน 6 ปีที่ผ่านมาก็ไม่มีข่าวคราวของเขาเลย ที่แท้คืนเกิดเหตุพระเอกบาดเจ็บสาหัส จนต้องผ่าตัดกระดูกสะโพก และต้องทำกายภาพบำบัดเพื่อให้กลับมาเดินได้ ขณะนั้นประเทศจีนยังไม่มีแพทย์เฉพาะทางเรื่องนี้ ครอบครัวจึงย้ายไปทำการรักษาที่อเมริกา ขณะที่นางเอกยื่นมือจะจับหน้า พระเอกก็ตื่นขึ้นจับมือเธอไว้ พระเอกบอกดึกดื่นแล้วไม่หลับไม่นอน มาแอบมองตนตรงนี้ทำไม นางเอกอ้างว่ามียุงกลัวเขานอนไม่หลับ จึงออกมาช่วยไล่ พระเอกจึงบอกให้ไล่ต่อไป แขกอย่างตนจะได้นอนหลับอย่างสบาย แล้วก็แอบยิ้มมุมปาก ผู้จัดการมาถึงบ้านนางเอก เห็นคนนอนอยู่บนโซฟา ก็เอาหมอนฟาดปลุกให้ตื่น เพราะคิดว่าเป็นนางเอก แต่พอเห็นเป็นพระเอกก็ตกใจ คิดว่าสองคนอยู่ด้วยกันแล้ว นักข่าวเห็นหลิวเหยียนถ่ายรายการกับนางเอก ก็คิดว่าคงจะสนิทกับเธอ จึงสัมภาษณ์เรื่องของนางเอก หลิวเหยียนโมโหที่แม้แต่ข่าวเรื่องเมียน้อย ก็ทำอะไรนางเอกไม่ได้ แถมกระแสที่พระเอกประกาศว่าเป็นแฟนกับนางเอก ก็ดังจนระดับความฮอตแซงเธอไปแล้ว แถมบัญชีโซเชียลของนางเอกยังมีคนติดตามเพิ่มขึ้นอีกเป็นแสน หลิวเหยียนจึงติดต่อหลิวโม่ให้มาเป็นคู่ถ่ายรายการกับเธอ จู่ๆมีคนส่งข้อความว่าที่โรงพยาบาลเจียงเป่ย ห้อง VIP มีเรื่องที่เธอจะต้องรู้ หลิวเหยียนคิดว่าเป็นพวกก่อกวนจึงไม่ได้สนใจ รายการใน EP นี้เป็นหัวข้อคู่รักเพื่อนสนิท โดยที่หลิวเหยียนต้องทำตัวสนิทสนมกับนางเอก พอเข้าฉากกันนางเอกต้องแสร้งทำเป็นบังเอิญ เจอกับหลิวเหยียนที่ห้าง หลิวเหยียนทำเซอร์ไพรส์ประกาศว่าคบกับหลิวโม่เป็นแฟนแล้ว ผู้กำกับบอกว่าตอนนี้มีคู่รักถึง2คู่ในรายการ อะไรจะโชคดีขนาดนี้ ขณะถ่ายทำกิจกรรมคู่รักเล่นคีบตุ๊กตา หลิวโม่คีบตุ๊กตาได้เป็นคันรถ แต่พระเอกคีบไม่ได้เลยสักตัว หลิวเหยียนเกทับนางเอกว่าอยากจะแบ่งตุ๊กตาให้ แต่ก็เสียดายเพราะหลิวโม่เป็นคนคีบให้เธอ นางเอกหันมาให้กำลังใจพระเอกให้ตั้งสติ รวบรวมสมาธิคีบตุ๊กตาให้เธอสักตัว จะได้ไม่เสียหน้า พูดไม่ทันขาดคำ หลิวโม่คีบตุ๊กตาได้อีก ทำให้หลิวเหยียนดีใจ พระเอกคิดว่านางเอกอยากได้ตุ๊กตามาก จึงเหมาตุ๊กตาทั้งร้านให้นางเอกซะเลย นางเอกเห็นหลิวเหยียนสะบัดหน้าด้วยความงอนจากไปก็พอใจอย่างมาก นางเอกมาร้านเสื้อกำลังจะลองชุดราตรีสีเขียว แต่ถูกหลิวเหยียนแย่งไป หลิวโม่ยื่นการ์ดให้เธอใช้ได้ตามใจชอบ หลิวเหยียนดักคอพระเอกว่านอกจากชุดนี้ที่พระเอกไม่สามารถซื้อให้นางเอกได้ นอกนั้นจะเหมาหมดทั้งร้านเธอก็ไม่สนใจ พระเอกเอาคืนอย่างเจ็บแสบ โดยซื้อชุดแบบเดียวกันให้พนักงานในร้านใส่ ทำให้หลิวเหยียนเจ็บใจอีกครั้ง หลิวโม่มอบสร้อยคอให้หลิวเหยียนในร้านอาหาร นางเอกแซงทำช้อนตก และส่งซิกให้พระเอกไปหาซื้อแหวนปลอมสักวงให้เธอเดี๋ยวนี้ พระเอกบอกพอดีมีแหวนติดตัว จึงยื่นให้เธอเอาไปใส่ แล้วบอกว่าเป็นเพียงของแถมราคา 90 หยวน นางเอกสวมแหวนโชว์หลิวเหยียนว่าพระเอกให้ หลิวเหยียนบอกเธอคบกับหลิวโม่เป็นแฟนวันนี้ นางเอกเกทับว่าเธอคบกับพระเอกมา2อาทิตย์แล้ว แถมไปเจอพ่อแม่กันมาแล้วด้วย หลิวเหยียนไม่ยอมแพ้ บอกพวกเธอเตรียมจะไปอยู่ด้วยกัน แต่นางเอกมาเหนือ บอกตอนนี้เธออยู่ด้วยกันกับพระเอกแล้ว ทำให้ทุกคนตกใจรวมถึงพระเอก แล้ว EP ที่ 12 ก็จบลง ติดตามบอกรักก่อนได้ไหม EP ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ